สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอีฟอยากจะมาแนะนำเว็บไซต์ในการฝึกอ่านข่าวภาษาญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งอีฟคิดว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ในระดับต้นหรือว่าระดับกลางนะคะ ช่วงประมาณ N3 หรือว่า N4 เนาะก็เว็บไซต์นี้ชื่อว่า NHK News Web Easy นะคะ หน้าตาจะประมาณนี้เลย ก็คือเป็นข่าวของสำนักข่าว NHK นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะมาทำเป็นแบบ Easy News ขึ้นมา ซึ่งเขาก็มีแบบสโลแกนบอกว่า 優しい日本語で書いたニュース ก็คือเป็นข่าวที่เขียนโดยใช้ภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบ เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วต้องการฝึกฝนภาษาญี่ปุ่นเนาะ ฝึกฝนเรื่องของการอ่านคันจิ แล้วก็ได้เรื่องของการฟังด้วยนะคะ เพราะเขาก็จะมีเป็นแบบคลิปข่าวให้เราดู ก็สามารถแบบฝึกการฟังไปในตัวได้ด้วย ก็เดี๋ยวเราจะมาดู จุดเด่นของเว็บไซต์นี้กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ถ้าทุกคนเข้ามาในหน้าเว็บของเขานะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นโทนสีน้ำเงินเนาะ ก็หัวข้างบนก็จะเขียนว่า NHK News Web Easy นะคะ อย่างที่บอกสโลแกนของเขาก็คือบอกว่า 優しい日本語で書いたニュースนะคะ ก็คือเป็นข่าวที่เขียนโดยใช้ภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายเนาะ เลื่อนลงมา อันนี้คืออีฟคลิกเข้ามาในข่าวข่าวหนึ่งเนาะ ก็เราก็จะเห็น รูปข่าว แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อข่าวนะคะให้เรา ซึ่งข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือว่าเขาจะมี คำอ่านให้เราดูด้วยค่ะว่าคันจิตัวนั้นอ่านว่ายังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับว่ามิมิโนะนากาโนโซจิคิโอสเกตะโฮกาอินะคะ แปลว่าให้ระวังเรื่องของการทำความสะอาดข้างในหู อย่างนี้เนาะ แล้วก็ เขาจะมีคำอ่านให้เราถูกไหมคะ แต่สำหรับ ใครที่รู้สึกว่าอยากจะ challenge อยากจะลองอ่านข่าวโดยที่ยังไม่ต้องมีคำอ่าน เราสามารถกดที่ปุ่มนี้ได้ เพื่อที่จะลบคำอ่านออกไปนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า คันจิโนะโยมิคาตะโอเคสึก็คือหมายความว่ากดปุ่มนี้ปุ๊บแล้วพวกคำอ่านบนเนี้ยค่ะ มันจะหายไป แล้วถ้าเรากดอีกครั้งคำอ่านตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เราดูนะคะ เผื่อใครอยากจะลองฝึกอ่านแบบว่า before กับ after เช็คดูว่าตัวเองเนี่ยสามารถอ่านคันจิได้มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ ก็สามารถลองใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะคะ ส่วนอันนี้ปุ่มแรกอันนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า นิวซูโอคิคุ นะคะ ก็คือการฝึกฟังข่าว ก็จะเป็นเสียงอ่านข่าว ตรงนี้ให้เราฟังก็จะเป็นแบบการอ่านแบบช้าๆนะคะ เผื่อใครที่ต้องการที่จะฝึกฟังก็สามารถทำได้ แล้วนอกเหนือจากนี้ก็จะมีตรงนี้ด้วยค่ะ ก็จะเป็น คลิปวิดีโอให้เราดู แต่คลิปวิดีโอตรงเนี้ยก็จะพูดค่อนข้างเร็วนิดนึง เพราะว่าเขาก็จะตัดออกมาจากคลิปข่าวจริงนะคะ ที่ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นแบบง่ายๆเนาะ เราก็สามารถที่จะดูภาพดูคลิปประกอบได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาข่าวเนาะ ก็ สังเกตได้ว่าจะมีคำอ่านอยู่ทุกคำเลย แล้วคำที่ข่าวใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ได้เป็นคำที่ยากมากนะคะ ก็สามารถที่จะแบบ ดูฝึกดูได้ แล้วก็จะมีสังเกตคำที่มีขีดเส้นใต้ไว้ข้างล่าง คำเหล่านี้นะคะทุกคนถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นคำอธิบายของคำศัพท์มา เพราะว่ามันก็จะเป็นคำศัพท์ที่ เขาถือว่าเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างเป็นระดับสูง หรือว่าศัพท์ยากเนี่ยค่ะ หลายคนอาจจะแบบไม่รู้อย่างนี้เนาะ เราก็สามารถเอาเมาส์ไปชี้ได้ แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อ คำคำนี้มันหมายความว่ายังไงนะคะ ยังไงทุกคนที่เข้าไปดูเนี่ยก็ลองเล่นฟังก์ชันนี้ดูเนาะ พอดีว่าอันเนี้ย Eve แบบ control หน้าจออยู่นะคะ เพื่อที่จะขีดเส้นใต้ให้ทุกคนดูเนาะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะคลิกให้ดูได้นะคะ ซึ่งเนื้อหาของแต่ละข่าวเนี่ยก็จะมีประมาณ1หน้านะคะ ไม่ได้ยาวมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้สั้นมากเกินไป สำหรับใครที่แบบอยากจะฝึกภาษาญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ อีฟก็แนะนำให้เข้ามาฝึกอ่านข่าวจากเว็บไซต์นี้อย่างน้อยวันละ1ข่าว สัปดาห์ละ1ข่าวก็ได้นะคะ เพราะว่าใน1ข่าวที่เราอ่านเนี่ย เราก็จะได้คำศัพท์ใหม่ๆ หลายคำศัพท์เลยเนาะ แล้วก็มาฝึกจากตรงนี้ ต่อมาตรงนี้นะคะข้างล่าง ก็มีปุ่มนี้อีก เขาบอกว่า โคโตบะโนะอิโรโอเคสุ คือเราสามารถที่จะ เลือกกดลบสีของคำศัพท์ได้ด้วย ก็คือสีของคำศัพท์จะมีอยู่3สีนะคะ ที่เขาจะทำให้ก็คือถ้าเป็นสีเขียว จะเป็นโหมดศัพท์ที่เกี่ยวกับฮิโตโนะนามะนะคะ ชื่อของคน ถ้ามันเป็นชื่อบุคคลเนี่ยค่ะ ชื่อดารา ชื่อนักร้อง ชื่อนักกีฬาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะไฮไลท์เป็นสีเขียวไว้ให้เรา ให้รู้ว่า อ๋อ คันจิ ตรงนี้คือชื่อคนนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นสีส้ม เขาก็บอกว่าคุนิยะเคนมัจิบาโชนาโดโนะนาไมก็จะเป็นชื่อพวกของสถานที่ชื่อประเทศชื่อจังหวัดแบบนี้นะคะ ก็จะถูกไฮไลท์เป็นสีส้มไว้ แล้วก็อันสุดท้ายสีน้ำเงินก็จะเป็นไคชายะกุรุปุนาโดโนนาไมก็คือจะเป็นชื่อพวกบริษัทพวกเครือต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะ กดได้ว่าให้โชว์ไฮไลท์หรือไม่ให้โชว์ไฮไลท์ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ จุดฟังก์ชันสุดท้ายที่เป็น ตรงนี้นะคะที่เขา remark ไว้เขาก็บอกว่า下に線がある言葉は辞書の説明を見ることができますก็จะเป็นพวกศัพท์ที่อีฟอธิบายไปเมื่อสักครู่ว่าศัพท์ที่ขีดเส้นใต้เนี่ยค่ะถ้าเรามาชี้ปุ๊บเราสามารถดูคำอธิบายจากพจนานุกรมได้นะคะ เราก็คือสามารถเรียนได้เรียนว่าศัพท์คำเนี้ย มันหมายความว่ายังไงนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือตรงนี้บอกว่า普通のニュースを読むนะคะก็สามารถคลิกปุ่มนี้เพื่อเข้าไปดูข่าวฉบับเต็มได้ข่าวแบบฉบับ original ได้นะคะก็คืออาจจะไม่ได้ก็คือจะเป็นข่าวต้นฉบับของเขาที่เหมือนกับในหนังสือพิมพ์เขาลงนะคะก็จะเป็นข่าวที่แบบยาวๆที่เป็นแบบคันจิยากๆเนี่ยค่ะเผื่อใครอยากจะเรียนในแบบภาษาญี่ปุ่นในเวอร์ชันที่มันยากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะคลิกปุ่มนี้เข้าไปดูข่าวต้นฉบับได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ฟังก์ชันคร่าวๆของเว็บ Easy News อันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปเล่นดูเนาะลองเข้าไปคลิกดูตามที่อีฟแนะนำนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเว็บไซต์ Easy News อันนี้น่าสนใจใช่ไหมสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่อยากจะฝึกภาษาญี่ปุ่น อย่าลืมเข้ามาฝึกอ่านข่าว อย่างน้อยๆวันละ1ข่าวนะคะ ก็จะช่วยพัฒนา skill ภาษาญี่ปุ่นของเราได้มากขึ้นเนาะแล้วก็ต่อไปนี้อีฟก็ตั้งใจนะคะว่าจะมาทำคลิปที่อ่านข่าวจากเว็บ Easy News ตรงเนี้ย ลงคือหมายความว่าเราจะมาอ่านข่าวแล้วก็ฝึกแปลด้วยกันสัปดาห์ละ1ข่าวนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะฝึกเรียนภาษาญี่ปุ่นไปด้วยกันเนี่ยก็สามารถรอติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ